นี่รถรับส่ง รถรับส่งครับ รถรับส่งเพิ่นมางานครับ งานวัดศรีโพนสูงนะครับ งานอยู่วัดครับ โอ้ สะพานสุดยอดอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวผมพาย่างไปเบิ่ง มันสิย่างไปสวนทางมอเตอร์ไซค์เพิ่นบ่ได้เด้อพี่น้อง พาย่างไปเบิ่งครับ สะพานสุดยอดมาก วิว 100 ล้านอีหลีพี่น้อง โอ้ ทุ่งนาเขียวขจีนะครับ ทุ่งนาเขียวขจีนะครับ ย่างไปจักคราวเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นลัดสร้างมาแต่ทางใด เพิ่นทางในบ้านบ่พี่น้องเนี่ยนะครับ สวัสดีวันพระนะครับ มื้อนี้นะครับ พามาชมบรรยากาศวัด วัดศรีโพนสูง โอ้ รถเพิ่นมาอีกแล้วพี่น้อง เอา สิพาเข้าไปเบิ่งในวัดดอกพี่น้อง อันนี้พามาชมป่าไม้เขียวขจี มันสะพานบ่ใหญ่ครับ พาย่างชมด้านในครับ วิวในวัด วิวสวยครับ โบสถ์เพิ่นสวยครับ วัดศรีโพนสูงนะครับ พาไปกราบพระนะครับ เป็นสิริมงคลวันพระครับ มื้อนี้วันพระเนาะ กราบพระเอาบุญพี่น้อง กราบพระเอาบุญนะครับ สวยได้โบสถ์เพิ่นนะครับ สาธุ สาธุ สิพาย่างไปเบิ่งห้วยหลังวัดครับ ผมเห็นขี่รถกายมาเห็นน้ำเต็มหนึ่ง พาย่างไปเบิ่งพี่น้อง พาไปเบิ่งน้ำครับ แม่น้ำอยู่หลังวัดเพิ่น เอ้ย หน้าวัดเลย น้ำล้นห้วยเลยนะครับ สิพาย่างไปเบิ่งพี่น้อง เอ้า เจอเลยครับ อันนี้ฝายน้ำล้นเพิ่น โอ้ น้ำไหลแฮงขนาดเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ น้ำไหลแฮงขนาด บรรยากาศสุดยอดครับ พุ้นน่ะ น้ำไหลถาดๆ เลย อยู่ข้างวัดเพิ่นนี่ล่ะ ข้างวัดติดลำห้วยเลยพี่น้อง บรรยากาศโอเค ครับผม เสียงน้ำดังแหน่จักหน่อยเด้อครับ พุ้นน่ะ โอ้ สุดยอดครับ น้ำไหลถาดๆ เลย เป็นตาโดดเล่นเลย แต่ว่าย้านครับพี่น้อง มันต้องขี่เรือ ขี่เรือก็บ่ได้ น้ำไหลแฮงพุ้นน่ะ บ่แม่นว่าไหลค่อยๆ เด้อพุ้นน่ะ ฝายน้ำล้นเพิ่นนะครับ เอ้า บรรยากาศรอบวัดก็โอเค โอ้ มีฮอดหน่อไม้พี่น้อง โอ้ กอหน่อไม้ก็มี บ่ได้เอาเสียมมานำเนาะ มาหาหน่อไม้เนาะ <laughs> มาวัดครับมื้อนี้ ข้างในมันเสียงดังแหน่จักหน่อยนะครับ ก็เลยพาย่างออกมาชมบรรยากาศข้างนอกนะครับ เอ้า นะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นก็กำลังเข้ามานะครับ เอา ขอบคุณนะครับ ผู้รับชมนะครับ ให้การติดตามนะครับ มื้อนี้ก็มาเดินสาย สายบุญคือเก่าล่ะนะครับ มันเป็นโซเฟอร์สังกะรีเพิ่นนะครับ พี่น้อง ทางในเพิ่น อุ้ย หม่องจอดรถเพิ่นกำลังทยอยออกมา ข้างในไม่มีที่จอดรถนะครับ รถเต็มคักล่ะครับพี่น้อง โอ้ สะออนแต่ทุ่งนาเพิ่นน่ะ เขียวขจีเลยพี่น้อง เขียวขจีเลย เอ้า ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีสวีดัสคือเก่าแหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่ให้การติดตามนะครับ ให้การรับชมนะครับเด้อ